สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบสี่เดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ทานี่ ซูมเข้าอีกจักหน่อยกัน
มื้อนี้ผมกับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวท้องเนาะครับเนาะท้องของแท้ครับ สีบักตาลสุกเลยครับงัวแม่นี่
งามเป็นงามเลย
นี่นะครับรับประกันท้องนะครับเด้องัวแม่นี่ มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะรับประกันท้องครับผมเช็คท้องเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
เค เอฟหกแปด
ความสูง อายุที่ประมาณร้อยถึงร้อยสี่สิบห้านะครับงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ นั่นครับเทียบกับคน เทียบกับคนจูงเนาะครับเนาะ หางเล็กหางลามดีครับในด้านจีบเรียบจีบเท่าไปเบิ้งน้ำกันเลยครับงามงามเลยครับจีบเรียบจีบเท่าเพิ่น สมพอพันไว้กับ เค เอฟ หกแปดครับนี่มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะจังเบิ้งใบเบิ้งหลอดครับผม ในราคาก็เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ หนึ่งแสนเก้าพันครับผม หนึ่งแสนเก้าพันต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้เนาะครับเนาะคลิปฮั้วเฉ่าเย่าบ่คือคลิปคนอื่นทั่วไปนะครับเด้อ คือคลิปหลายๆคนทั่วไปเนาะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่าก็เปิดโอกาสให้ต่อได้นะครับผมต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้เนาะครับเนาะ ที่ดีก็นั่นก็คือฮั้วเฉ่าเย่านำส่งให้ฟรีนะครับเด้อ ในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่เลยครับงัวสีตาลสุกแดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับแม่นี่ บางคนก็เอิ้นสีกาแฟเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่บ่บ่ปานนั้นครับผม ออกสีบักตาลสุกแล้วครับหลายแม่นี่ เป็นงัวออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮา เป็นงัวอ่างใหญ่ๆครับผม ที่สำคัญพอเพิ่นพอพันธุ์เพิ่นนี่ เค เอฟ หกแปด ครับผม ไทยถอดพันธุกรรมเบิดเท่านั้นครับให้ลูก พูดนะครับบั้นท้ายเพิ่นจีมี่เพิ่นเงาหางเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่ครับผม บั้นท้ายเพิ่นเหนียว ถ้าบั้นท้ายใหญ่ๆแนวแนวนี้ฮั้วเฉ่าเย่ามักเด้อครับเด้อ นี่นะครับบั้นท้ายใหญ่ๆแนวนี้ฮั้วเฉ่าเย่า เบิดเท่านั้นครับทางมักสเปคฮั้วเฉ่าเย่าพร้อมเนาะครับเนาะ บั้นท้ายใหญ่ๆแนวนี้ บั้นท้ายผู้สาวใหญ่ๆบ่มักบ่ฮั้วเฉ่าเย่ามักคือเก่าครับผม มักซื่อๆดอกครับ <laughs> มักบั้นท้ายเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าหลายๆคนนะครับก็คือสิมักคือกันกับฮั้วเฉ่าเย่าอยู่เนาะครับเนาะ ทั้งบั้นท้ายงัว นี่แหละครับสำคัญที่สุดเพราะว่าฮั้วเฉ่าเย่าไทยทำ ขีบงัวเนาะครับเนาะ พูดนะครับเป็นนางงามได้เลยครับนี่
ว่าว่าแม่นเขียน
ลูกตัวที่สองนะครับเด้อที่สมใบอยู่ในท้องนี่เนาะครับเนาะ มีใบมีหลอดให้จังเบิ้งใบเบิ้งหลอดครับผมเอาพาเพิ่นย่างเขาคอกเลยก็ได้ครับ เอาเบิ้งบาดเพิ่นย่างจังน้อยครับผมโอ้ย งัวเปิดไว้แล้วก็บ่พาย่างเลยเพิ่น
เอ้ยมึง แม่สาวที่
สิว่าเอาเบิ้งเพิ่นย่างจังน้อยครับผมพูดนะครับบาดเพิ่นย่าง จีบเล็บจีบเท้าเบิดเท่านั้นครับทางงามงัวแม่นี่ บรรทายเพิ่นกะบะบ่หยอกตัวใดเนาะครับเนาะบ่แพ้ตัวใด พูดนะครับบาดพันยางวึบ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  นั่นแหละครับ ในมือนี้ก็สิมีสองตัวนะครับเด้อที่เปิดให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่ง ตัวนี้ผ่านการมีลูกมาตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้จังเบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับนะครับเด้อที่ไทย ทำเป็นสองคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่ง ถนัดถนีจังน้อยเนาะครับเนาะ
แล้วก็
ตัวนี้ก็ อยู่อยู่ห่มครับบาดนี้ มาห่มจังน้อยเนาะครับเนาะแดดจ้าจ้าครับผม นี่นะครับงัวอ่างใหญ่ๆแม่นี่ สำหรับแฟนเพจแฟนครับ ที่มีสเปคเดียวอยู่กับหัวเฉาเย้าเนาะครับเนาะ อ๋อ เพิ่นบ่มักกันครับ อย่ามาใกล้กูว่าซั่นกูหงุดหงิดว่าซั่นเพิ่นว่า ท้องกูแห้งใหญ่อยู่ว่าซั่น
จ้า
นี่นะครับแม่นี่นะครับเด้อขึ้นมักอยากได้ก็โทรมาคือเก่านะครับผมในด้านราคาก็ต่อรองได้คือเก่าเนาะครับเนาะพร้อมส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ภาคอื่นๆก็ รวมพลังหารสองคือเก่านะครับกับหัวเฉาเย้าเด้อครับเด้อ ที่ดีสุด ว่านั่นก็คือรับประกันให้เนาะครับขาทกขาถอนหางมกหางดอกพุ่นนะครับเฉดสีเพิ่นแดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้ม หัวนมดำอีกต่างหากเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ถ้าแนวนี้ก็ถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูก เบิดเท่านั้นครับทางงาม เฉดสีเพิ่นบ่แพ้ตัวใดเลยครับเด้อ แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มครับผมมาเบิ่งใบมาเบิ่งหลอดน้ำกันครับบาดนี้ เบิ่งต้นโตเพิ่นคักแล้วเนาะครับเนาะเบิ่งเฉดสีเพิ่นคักแล้ว มาเบิ่งใบเบิ่งหลอดน้ำกันครับบาดนี้
เขาแปดเดือน
เอฟ ซี ก็สิว่าโอ้ย มีแต่ว่ามีใบมีหลอดคือบ่ไม่เบิ่งแน่เพิ่นสิว่าเอาเบิ่งน้ำกันเลยครับบาดนี้
เอาบ้านเลย
นี่นะครับ กาเลส เค เอฟ หกแปด ครับผม ใบหลอดนี่แหละครับทั้งใบทั้งหลอดอยู่น้ำกันนี่แหละ
สิเข้าแปดเดือน
วันเดือนปีที่ผสมก็ไม่เบิ่งแน่เพิ่นว่าสิว่าเอาเบิ่งน้ำกันครับ เมื่อเช้าเจ้าบ่ขี่ตัวนี้นะครับเด้อ <coughs> นี่แหละครับวันเดือนปีที่ผสม กำหนดคลอดก็อยู่จ่อๆกันเนี่ยเนาะครับเนาะ กับวันเดือนปีที่ผสมนี่แหละครับ ใกล้ๆจ่อๆกันนี่แหละครับผม
ฮ้อนมันฮ้อน
ทางนี้ก็กาเลสเคหกแปดคือกันเนาะครับเนาะ
เฝ้าเฝ้ามันฮ้อน
เอาละครับคลิปนี้ก็แฟนเพจแฟนคลับคือเบิ้งยางจูใจเนาะครับเนาะ ราคาก็ย้ำอีกเทีนึงครับผมแสนเก้าพัน ต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ ภาคอื่นๆก็รวมพลังหารสองคือเก่านั่นแหละครับผม ในด้านจัดส่งกับหัวเฉาเยาคือเก่าแล้วครับเด้อคลิปนี้จบไปเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ